พี่ว่างอยู่นิทรีนพี่ว่างอยู่เอาไปเสริมไหม <laughs> อนุญาตให้นับ <laughs> พี่ยินดีให้บริการนะ <laughs> นิ้วพี่ว่างอยู่แต่เป็นนิทรีนนะ ว่างอยู่ว่างอยู่ให้ไปนับได้นะ ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็นับประมาณเนี้ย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 แล้วก็ครบพอดีอะไรประมาณนี้ดีนะที่มีอยู่แค่นี้นะ ถ้าเกิน10ไปแล้วก็นะน่าจะไม่ยืมนิ้วพี่ได้ <laughs> นะ ออกมาแง้ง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 ใหญ่เลยว่า ถ้าเกิดว่าสวนยางน้อยได้รับโทษได้รับคดีอะไรพวกนี้พ่อบอจะเดือดร้อน เฮ้ย แล้วถ้าตอนนั้นนะ ตอนนั้นน่ะ ตอนที่แปลงของช่างวาถูกตรวจสอบ หรือว่าแม่สาถูกร้องเรียน คือมันจะเหมือนมีแปลงหนึ่งที่เป็นเกาะอยู่ตรงกลาง แล้วตรงนี้ก็เป็นหลุมฝั่งนี้ก็เป็นหลุมถูกไหมคะ แปลงเนี้ยถูกตรวจสอบทั้งพยัคฆ์ภัย ทั้งป่าไม้6ถูกไหมคะ ทั้งตำรวจส่วนกลางลงนะ แปลงข้างเนี้ยลงเจ้าหน้าที่ลงทุกทีมนะ เจ้าหน้าที่ลงฝั่งเนี้ยลงทุกทีม คุณไม่เห็นเลยเหรอคะว่า ฝั่งเนี้ยก็เป็นประชาชนบ้านกกอกคุณไม่เห็นเลยเหรอคะ ไม่ว่าจะเป็นช่างวาไม่ว่าจะเป็นแม่สาที่อยู่ข้างแปลงพ่อบอฝั่งเนี้ย ไม่มีใครเห็นเราเป็นประชาชน ไม่มีใครเห็นเราเป็นประชากรบ้านกกอกเลยเหรอ ไม่มีใครรู้สึกว่าจากการที่พวกเราสองเพื่อนสองคนเนี่ย เราถูกตรวจสอบเราถูกร้องเรียนน่ะ พ่อบอจะเดือดร้อน ตอนนั้นไม่มีใครเห็นเลยเหรอคะ ไม่มีใครสนเลยเหรอคะว่าพ่อบอจะเดือดร้อน พอทีเนี้ยพอย้ายมาฝั่งนี้บ้างนะ พอพิกัดที่จะถูกตรวจสอบมันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้บ้างทำไมพ่อบอจะต้องเดือดร้อนล่ะคะ ก็ในเมื่อฝั่งเนี้ยข้างนี้ถูกตรวจสอบ พ่อบอก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย แล้วทำไมพอย้ายมาฝั่งนี้ พ่อบอจะต้องเดือดร้อนนะ หรือว่าไอ้คนสองคนที่มันเป็นเพื่อนกันในแปลงฝั่งเนี้ย มันไม่ใช่ประชากรบ้านกกอกคะทำไมไม่ได้รับความเห็นอกเห็นใจอะไรจากใครเลยทำไมไม่มีใครมาเป็นตัวประกันเลยว่า ถ้าทำร้ายเพื่อนสองคนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายคู่นี้พ่อบอจะต้องเดือดร้อน ชาวบ้านจะต้องเดือดร้อนนะ มาตรวจ4 ครั้งเลยนะคะ ไม่มีใครออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้เลยว่า ชาวบ้านจะเดือดร้อนไปด้วย พี่พยาวหวัดดีค่ะ พี่เดี่ยวหวัดดีค่ะทุกๆคน ไม่มีใครเห็นเลยว่าการที่เราถูกตรวจสอบ3 ครั้ง4 ครั้งเนี่ย การที่พวกเราถูกร้องเรียนตั้งหลายครั้งเนี่ย จะทำให้ชาวบ้านคนอื่นๆเดือดร้อนไปด้วย ไม่มีใครเห็นนะคะ แล้วแม่สาได้เห็นจากคลิปของแม่ยานนะคะ คลิปหนึ่งที่แม่ยานไปตัดคลิปของผู้ชายคนหนึ่งมา ไม่รู้ว่าภาพนั้นไปตัดภาพมาจากไหนที่จะมีเหมือนกระท่อมที่เป็นเสาปูนน่าจะสักความกว้างสัก12 นิ้วหรือ15 นิ้วนะคะ มันน่าจะเป็นกระท่อมบนเขาที่เป็นเสาปูนนะคะ ทีนี้พี่หนึ่งหวัดดีจ้ะทีเนี้ยที่ตรงนั้นที่เป็นกระท่อมตรงนั้นน่าจะสูงมากพอสมควรนะคะ แม่สาไม่ได้ฟังเสียงอะไรมากนะคะ แต่ว่าเห็นว่าเป็นภาพผู้ชายอ้วนคนหนึ่งที่แม่ยานไปทำตัดคลิปมาแล้วแม่สาเห็นภาพนั้นที่ น่าจะเป็นคนที่นั่งอยู่ในกระท่อมอ่ะเป็นคนที่ถ่ายภาพออกไปข้างนอก ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงสูงอยู่ในระดับเดียวกันกับกระท่อมนะคะ คาดว่ากระท่อมหลังนั้นก็จะอยู่ในพื้นที่ที่สูงเหมือนกัน แล้วก็บริเวณรอบๆก็เป็นบริเวณที่ สูงนะคะ นะพี่ทนายหวัดดีค่ะ อ่ะอ้วนแล้วก็ป่วยด้วย ตอนนี้เห็นว่าไปเป็นแพนด้าไปเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะพี่ คือจริงๆแล้วไม่ต้องใส่แว่นดำก็ได้เพราะว่าถอดก็เหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมคะพี่ทนาย <laughs> หนูเห็นแล้ว คือแพนด้าหนูไม่ต้องใส่แว่นดำก็ได้หรอกลูกนะ เพราะว่าถึงว่าถอดก็เป็นหลุมคือเก่า <laughs> ดำคือเก่า ไม่ต้องใส่แว่นหรอก ใส่กับไม่ใส่มันก็ดำเหมือนเดิมอะนะ ไม่ต้องใส่ <laughs> เห็นใส่แว่นดำปิดอยู่อย่างนี้ ถอดออกมานึกว่าจะเท่ดำเหมือนเดิม <laughs> โธ่ถอดออกมานึกจะหล่อ <laughs> ไม่ต้องใส่หรอกนะ ไม่รู้ว่าภาพนั้นเป็นภาพที่เอามาจากไหนหรือว่าใคร <laughs> คนกำลังจะเป็นบ้า ต่อไปก็เส้นเลือดในสมองแตกเลยพี่เพราะว่าไขมันอุดตันนะคะ นะ ไม่รู้ว่าภาพที่แม่ยานเอามาลงในคลิปน่ะเป็นภาพของที่ไหนนะคะแม่สาไม่ได้ฟังเสียง ด้วยความที่ว่า 2-3 วัน 4 วัน 5 วันที่ผ่านมานี่เอาจริงๆเกือบเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ก็ไข้อยู่ก็ฟังไปด้วยดูภาพไปด้วยเป็นบางครั้งอะนะคะ แล้วทีนี้ก็เห็นเหมือนกระท่อมบนเขาที่มันเป็นเสาปูนน่ะ แล้วก็ถ่ายภาพออกไปข้างนอกนะ น่าจะทำคลิปหรืออะไรสักอย่างมีภาพนิ่งมันเป็นภาพนิ่งนะคะ ที่แม่ยานตัดมา ก็เห็นว่าบริเวณรอบๆกระท่อมนั้นน่ะ เห็นว่าบริเวณรอบๆกระท่อมก็เป็นเหมือนพื้นที่สูงเหมือนกันนะคะ ถ้าใครเป็นเจ้าของคลิปนั้น ใครเป็นเจ้าของภาพนั้นก็กรุณาถ่ายภาพ รอบๆมาให้ดูหน่อยว่าสูงกว่าระดับน้ำเท่าไหร่นะ ได้รับการตรวจสอบอนุญาตแล้วเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าจริงๆแล้วก็ถ้าทำเป็นมาตรฐานเดียวกันได้ก็ดีนะคะนะ จะได้ถือว่าไม่เป็นการรังแกใคร พี่หญิงแนนหวัดดีค่ะ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ พี่โอเล่หวัดดีค่ะ เพราะว่าเข้าใจว่าความซื่อสัตย์ซื่อตรงของคนมันไม่เท่ากัน อยู่ดีๆไม่เดือดร้อนก็ดีไปแล้วค่ะนะ แต่อย่างน้อยน้องพงษ์ไม่สาทักยังหวัดดีค่ะ นะ แต่อย่างน้อยก็ อย่าซ้ำเติมเรานักนะ บางคนก็เสียใจที่แม่สาไม่ได้เจ็บหนักเหมือนที่คาดหวังไว้นะ ไม่ได้เสียหลายล้านเหมือนที่คาดหวังไว้ แถมซ้ำตอนจ่ายก็มีคนจ่ายให้อะไรพวกนี้ นะ ก็มีความผิดหวังกันไปตามๆกัน ฆ่ายังไงก็ไม่ตายนะ จะเอาแปลง2แปลง3ซ้ำเข้าไปอีก พอแปลงอื่นโดนบ้างออกมาร้องกันกรี๊ดกรี๊ดกัน พอทีเราโดน3ครั้ง4ครั้งไม่มีใครเห็นเลยว่าเราเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่แต่ละครั้งที่ลงมานี่นะ เจ้าหน้าที่ลงมาครั้งที่1เจ้าหน้าที่ลงมาครั้งที่2เจ้าหน้าที่ลงมาครั้งที่3เจ้าหน้าที่ลงมาครั้งที่4 4ครั้งที่สาวิตรีถูกตรวจสอบแม่น้องชมพู่ถูกตรวจสอบเนี่ยไม่มีใครคิดเลยว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือว่าตำรวจเจ้าหน้าที่อะไรภาครัฐอะไรต่างๆเนี่ยจะมองไปเห็นที่ตรงอื่นตรงอื่นที่มันมีปัญหาด้วยไม่มีใครคิดเลยไม่มีใครออกมาทักท้วงเลยว่าการที่เจ้าหน้าที่ลงมาแบบนี้ จะทำให้หูตาเจ้าหน้าที่มันกว้างขึ้นเขาอาจจะมองไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ไม่มีใครพูดเลยแต่พอตอนนี้พอคดีของแม่น้องชมพู่จบไปแล้วคดีสวนหวายของเราจบไปแล้วนะเราเจอคำพิพากษาไปชดใช้อะไรไปหมดแล้วแล้วทีเนี้ยพอคนอื่นโดนบ้างออกมาร้องกันนะจะทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ มันยุติธรรมแล้วเหรอคะ นะ มันยุติธรรมแล้วเหรอสิ่งที่พูดมันถูกต้องแล้วเหรอ แต่ไม่ต้องตอบก็ได้นะเพราะว่าความเห็นแก่ตัวความรักตัวกลัวตายมันมีอยู่กับมนุษย์ทุกๆคนนั่นแหละค่ะขึ้นอยู่กับว่าจะแสดงออกมากน้อยแค่ไหนนะแต่การที่จะออกมาบอกว่าปฏิเสธไปก็จบก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่เลย ขอบคุณค่ะพี่จำปีสวัสดีค่ะทุกๆคนนะ พี่ชมัยพร นะ วันนี้นะพอดี กางเกง3ส่วนไซส์ใหญ่สุดเดี๋ยวนะคะพี่อะไรนะเนี่ย คือมันเป็น free size ใหญ่ค่ะพี่ free size ใหญ่กางเกงทุกตัวเราขายราคาเดียวกันนะคะ